ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะก็มีการคุมเข้มในเรื่องของการจัดระเบียบรถตู้ที่ต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่จังหวัดอุทัยธานีที่กองกำลังรักษาความสงบนะคะมณฑลฐานบกที่ 31 ก็จะเริ่มจัดระเบียบรถตู้โดยสารตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะมีการบังคับใช้นะคะ กฎหมายอย่างเข้มงวด ห้ามรถตู้ป้ายดำที่ไม่มีสติกเกอร์วิ่งให้บริการด้วยค่ะพันเอกพิเศษพิสารนาคผจญผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลฐานบกที่ 31 พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางกรอบและแนวทางจัดระเบียบรถตู้โดยสารด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรถตู้โดยสารป้ายดำที่ให้หยุดวิ่งตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนกว่าจะผ่านการตรวจจากกรมการขนส่งทางบก และได้รับสติกเกอร์อนุญาตให้วิ่งบริการได้ โดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง กำหนดจุดจอดรถต้นทางที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุทัยธานีเท่านั้น และปลายทางนะคะอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด 2 กรุงเทพมหานคร ส่วนผู้ที่จะขายตั๋วรถต้องเป็นตัวแทนจากสถานีขนส่งเท่านั้นสำหรับรถตู้ป้ายดำที่ไม่มีสติกเกอร์ จะต้องหยุดให้บริการทั่วประเทศ หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกค่ะ